สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปี๊ยกข้าวปุ้นby กะฉ่อนนะครับ บรรยากาศข้างหลังครับท่านผู้ชมครับท่านคงจะเห็นและก็เดากันออกแล้วนะครับว่าเวทีสวยงามแบบนี้ 3-4 ทุ่มทีมงานยังตอกตะปูยังสร้างกันยังไม่เสร็จเลยครับเพื่อที่จะเร่งให้เสร็จภายใน วันที่ 5 ธันวามหาราชหรือวันพ่อแห่งชาตินั่นเองครับท่านผู้ชมครับและเวทีนี้ตั้งอยู่ที่ชุมชนลานมะขามบ้านหม้อนะครับอ้าวเขตบางกอกใหญ่นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ปกติแล้ววันนี้ท่านประธานชุมชนจะเดินทางมาด้วยตัวเองแต่วันนี้ท่านติดภารกิจนะครับแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ ท่านประธานที่ปรึกษามาอยู่ที่นี่แล้วพี่หน่องนะครับและอีกท่านหนึ่งครับตัวแทนจากบริษัทกะฉ่อนคอนสตรักชั่นจำกัด ก็มายืนอยู่ตรงนี้แล้วเราจะมาสอบถามรายละเอียดนะครับว่าเวทีนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับสวัสดีครับพี่หน่องครับ วันนี้ท่านประธานติดภารกิจท่านประธานชื่ออะไรนะครับ
คุณวันชัยลาภวิไลพงศ์ครับหรือเสี่ยโต โดยปกติที่แกดำรงตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือประธานเดี่ยวเวหาปกนเขต7
แล้วนึกยังไงครับถึงได้ทำเวทีนี้ขึ้นมาครับ
ก็เราทำเป็นประเพณีไปแล้วฮะคือทำกันทุกปี
โอ้ทำทุกปีนะครับเอาเข้าเรื่องงานเลย5 ธันวาเราจะเริ่มงานกันกี่โมงครับ
งานจะเริ่มตั้งแต่ 17.30 เนี่ยก็คือมีการรำถวายพระพรองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย3ชุด แล้วเวลา 19 นาทีเนี่ย ก็จะเป็นการจุดเทียนชัยถวายพระพร
อ๋อ เอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วบริษัทกะฉ่อนคอนสตรักชั่นมีส่วนร่วมในงานนี้ยังไงครับ
ก็บริษัทกะฉ่อนก็ตั้งอยู่ในบริเวณชุมชนนี้
อืม
ก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลช่วยงานทุกปีอะครับ
อื
ก็ช่วยทางด้านช่างเครื่องไม้เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์หรือว่าอาหารเครื่องดื่มเนี่ยครับ
ม อืม อืม อืมแม่ท่านผู้ชมครับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ชาวชุมชนลานมะขามบ้านหม้อ ช่วยกันทุกๆปีนะครับและอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่า5 ธันวามหาราชเชิญมาร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับอ้าวมากันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวชุมชนลานมะขามบ้านหม้อเขตใกล้เคียง มาร่วมกันจุดเทียนชัยนะครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้เขตวัดอรุณของเราเนี่ยนะครับอ่ะเดินทางกันมาเลยนะครับ อ่ะ ฝากเอาไว้ครับ คลิปดีๆเด็ดๆก็เข้าไปชมกันที่ www.กะฉ่อน.com Socialcam ก็กะฉ่อน.com นะครับถ้าเป็นทาง YouTube ก็ค่ายเพลงกะฉ่อน.com ถ้าเป็นทาง Facebook นะครับเรามีแฟนเพจครับผมกระฉ่อนคลิปเด็ด <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณ ประธานที่ปรึกษาชุมชนและก็ตัวแทนจากบริษัทกะฉ่อนนะครับ สวัสดีครับ